ไปดูประเด็น เรื่องของ นี่เป็นประเด็นที่มีนักวิชาการท่านหนึ่งนะคะออกมาโพสต์ศาสตราจารย์ดร.ชัยยันนะคะออกมาโพสต์บอกว่าพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมคือพรรคแจกเงินกับพรรคที่บอกให้ไม่ต้องทำงานมาก กำลังพูดถึงใคร
เราก็บอกว่าพอกันใช่ไหม กำลังพูดถึงใครต้องพูดก่อนว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นใคร คนที่พูดคือศาสตราจารย์ดร.ชยันต์ชัยพรเนี่ยปัจจุบันเนี้ยคือเป็นอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาแล้วค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเป็นแคนดิเดต
แคนดิเดตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ก็คือสมัครเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องเท้าความไปนะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีที่สมัครไปเป็นแคนดิเดตแล้วก็ผ่านคุณสมบัติทุกอย่างจากกรรมการสรรหาทุกอย่าง
แต่
เราก็ไปถูกตีตกที่สวนะคะดังนั้นก็เลยต้องมีการสรรหาใหม่นะคะแล้วก็อาจารย์ชัยยันเนี่ยก็ไปสมัครมันก็เลยกลายเป็นที่น่าสนใจเวลาที่ปกติคนที่สมัครตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะจะต้องแบบเงียบอะ ระหว่างก่อนหน้าการคัดเลือกเพราะอะไรรู้ป่ะก็ต้องดำรงตนเป็นกลางอะ <laughs> แต่เนี้ยคือมาโพสต์แล้วว่าพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมคือพรรคแจกเงินกับพรรคที่บอกให้ไม่ต้องทำงานมากพอกันมันก็แสดงถึงทัศนคติต่อพรรคการเมืองเนาะ ก็น่าสนใจที่มีการแสดงออกเช่นนี้ในช่วงก่อนที่จะมีการ
เหมือนอาจารย์ออกมาพูดในเชิงระบายเนาะ
ใช่
ระบายนะหมายความว่า มีหลายคนพูดถึงคดีฉีกบัตรเลือกตั้งของผม นะคะบอกว่า
อ๋อ อันนั้นเป็นการให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 10 เมษายนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ศาลฎีกาตัดสินให้ผมติดคุก2เดือนแต่ให้รอลงอาญาปรับ 2,000 บาทตัดสิทธิการเมือง5ปีซึ่งโทษติดคุก2เดือนไม่ใช่ลหุโทษเพราะลหุโทษเนี่ยต้องไม่เกิน1เดือนดังนั้นจึงเข้าข่ายลักษณะต้องห้าม ตอนแรกผมก็คิดเช่นนั้นแต่เมื่อมีผู้รู้ทางกฎหมายอธิบายความมาตรา202วงเล็บ3ซึ่งมาตรา202วงเล็บ3ในรัฐธรรมนูญ2560เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็พบว่า กำหนดไว้ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้วงเล็บ3เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษจากมาตรา202วงเล็บ 3
ก็คือถ้ารอลงอาญาไม่ขาดคุณสมบัติ
ใช่
ก็เลยสมัครได้ค่ะสมัครได้
ซึ่งอาจารย์ชัยยันก็บอกว่าเรื่องนี้ผมเห็นว่าคดีผมนั้นเนี่ยคำพิพากษามันถึงที่สุดแล้วก็ให้รอลงอาญาจบแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้เข้าข่ายลักษณะต้องห้ามใดๆนะคะแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้หมดเพียงแค่นี้เพราะเชื่อว่าผมจะถูกถามว่าแล้วตอนนั้นทำไมถึงฉีกบัตร จากทางคณะกรรมการสรรหาแล้วก็คณะกรรมาธิการวุฒิสภาส่วนคำตอบของผมจะเป็นอย่างไรนั้นคนที่ติดตามคำอธิบายของผมหรืองานวิจัยของผมเรื่องประเพณีการปกครองในระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพระปกเกล้าจะทราบดีซึ่งผมจะไม่กล่าวในที่นี้ให้ไปอ่านเอา
ทุกคนจำ ภาพอาจารย์ฉีกบัตรได้ใช่ปะ อาจารย์เขาฉีกบัตรเลือกตั้งเมื่อตอน ปีอะไรอะที่กปปส.ไปปิดคูหาเลือกตั้ง
ปีคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมตอนนั้นอะปีที่คุณยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศไปแล้ว
หลังจากคุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็
เลือกตั้งใหม่
ก่อนจะมีการรัฐประหารใช่ไหม
60 เหรอ
ใช่ใช่ปี จำ
54
นานจนจำไม่ได้ละ
ปีคุณยิ่งลักษณ์คือปี54ใช่ไหม หลังจาก54ก็มันมีเลือกตั้ง60ก่อน นะเอ๊ะ57ก่อนหรือเปล่า
ไม่ดิมันต้องช่วงก่อนช่วงประมาณ57อะค่ะ
57 57
57ที่การเลือกตั้งเป็นโมฆะใช่ไหม
เป็นโหมดไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนั้น
ขออภัยนะคุณผู้ชม
มัน
มัน ลืมเลือนไปแล้ว
57แหละใช่ไหมคะไม่เป็นไรซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ
ก็ ช่วงนั้นเนี่ยก็คือกปปส.เนี่ยพยายามที่จะปิดหน่วยเลือกตั้งอะไรต่างๆแต่มันก็จะมีบางหน่วยที่แบบว่ายังสามารถที่จะเข้าไปได้อยู่เนาะอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบ
อ่า ใช่ใช่ แล้วอาจารย์ชัยยันเนี่ยท่านก็เดินเข้าไปในคูหา
ฉีกบัตรก็เป็นการประท้วง
ใช่
นะคะก็โอเคอันนี้ก็เป็นแคนดิเดตคนล่าสุดนะในตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนพรรคที่เขาพูดถึงในโพสต์เนี่ยพรรคที่นิยมแจกเงินอันนี้ก็น่าจะหมายถึงพรรคเพื่อไทยและพรรคที่บอกให้ไม่ต้องทำงานมากอันนี้น่าจะหมายถึงพรรคประชาชน
เพื่อไทย อืม
ในฐานะที่พรรคประชาชนเขาชอบโปรโมทแบบว่า work life balance ให้มีวันหยุดให้มีสวัสดิการที่ดีซึ่งเขาไม่ได้โปรโมทให้ไม่ต้องทำงานมากนะอาจารย์ เขาแค่อยากให้มีสวัสดิการที่ดี แต่ว่า
อาจารย์พยายามจะให้คำจำกัดความเพื่อให้คนนึกออกไง
พรรคที่ได้รับความนิยมก็คือเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนาะตามผลนิ่ด้าโพลเมื่อเดือนต้นเดือนเมษาเนี่ยค่ะก็คือพรรคประชาชนเป็นอันดับ1พรรคเพื่อไทยเป็นอันดับ2อยู่
เออ ใช ใช่
ค่ะ
อ่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวก่อนที่จะมีการคัดเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ หมดอย่างครบพอแล้วแหละ
ครบไหม ครบ